สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Mystic Zodiac Whisper หรือกระซิบจากดวงดาว วันนี้เราจะมาดูคำทำนายของชาวราศีกุม ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 13 กุมภาพันธ์ ถึง 14 มีนาคมครับ เดือนกันยายน 2568 เป็นเดือนที่ดาวราหูและดาวพุธทรงพลังเด่นกับราศีกุมทำให้คุณคิดเร็ว ไอเดียเยอะ และเต็มไปด้วยความสร้างสรรค์ แต่ก็มีเรื่องให้ต้องจัดสมดุลให้ดีครับ การเงิน การเงินของชาวราศีกุมเดือนนี้ หมุนเวียนดี มีรายได้เข้ามาหลายทาง โดยเฉพาะจากงานใหม่ๆ หรือกิจกรรมเสริม แต่ในขณะเดียวกัน รายจ่ายก็มาก โดยเฉพาะค่าเดินทาง การเข้าสังคม และค่าใช้จ่ายที่เกี่ยวกับเทคโนโลยี บางคนอาจใช้เงินไปกับของที่เกี่ยวกับการเรียนรู้ เครื่องมือใหม่ๆ หรืออุปกรณ์เสริมงาน ซึ่งเป็นการลงทุนกับตัวเอง แต่ก็ควรจัดสรรให้เหมาะสม จะได้ไม่กระทบกระเป๋าเงินครับ การงาน งานของชาวราศีกุมเดือนนี้ เต็มไปด้วยไอเดียใหม่ และโครงการสร้างสรรค์ ดาวพุธทำให้คุณโดดเด่นเรื่องการคิด การวางแผน และการนำเสนอ คนที่ทำงานด้านสื่อ เทคโนโลยี งานวิจัยหรือศิลปะ จะได้รับการยอมรับ สำหรับคนทำงานประจำ อาจได้โปรเจกต์ใหม่ที่ต้องใช้ความคิดสร้างสรรค์อย่างเต็มที่ ส่วนคนทำธุรกิจถือเป็นเดือนที่เหมาะกับการขยายช่องทางออนไลน์ หรือเจาะตลาดใหม่ สิ่งที่ต้องระวังคือ การทำหลายอย่างพร้อมกันมากเกินไป อาจทำให้งานไม่เสร็จตามเวลาครับ สุขภาพ สุขภาพของชาวราศีกุมเดือนนี้ ต้องระวังการพักผ่อนไม่เพียงพอ เพราะคุณมีงานและกิจกรรมเยอะ จนอาจทำให้ร่างกายอ่อนเพลีย บางคนอาจมีอาการตาอ่อนล้า ปวดศีรษะ หรือออฟฟิศซินโดรมจากการใช้อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์บ่อยๆ ควรจัดเวลาในการพักสายตาและนอนหลับให้เพียงพอ เพื่อฟื้นฟูพลังงานของร่างกาย ความรัก ความรักของชาวราศีกุมเดือนนี้ มีเสน่ห์แต่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน คนโสด มีคนเข้ามาในชีวิตหลายคน อาจเกิดจากการทำงานหรือการเข้าสังคม แต่ความสัมพันธ์ยังไม่แน่นอน ต้องใช้เวลาเลือกและดูใจกันครับ คนมีคู่ ความรักค่อนข้างหวือหวา มีเสน่ห์ต่อกัน แต่ก็ต้องระวังความเข้าใจผิดจากการสื่อสาร หากใจเย็นและพูดคุยตรงไปตรงมา ความรักจะราบรื่นขึ้นครับ สรุปแล้ว เดือนกันยายน 2568 ของชาวราศีกุม เป็นเดือนที่การเงินหมุนเวียนดี แต่รายจ่ายสูง งานมีไอเดียใหม่สร้างความก้าวหน้า สุขภาพต้องพักผ่อนให้เพียงพอ ส่วนความรักสดใสแต่ยังไม่ชัดเจนครับ และนี่คือคำทำนายจาก Mystic Zodiac Whisper หรือกระซิบจากดวงดาว ถ้าเพื่อนๆชาวราศีกุมชอบคำทำนาย อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน และกดไลค์ กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ